สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง FactionD ความเดิมตอนที่แล้วในขณะที่นักข่าวกำลังสัมภาษณ์มุซาชิ ผ่านทางการถ่ายทอดสดจู่ๆมุซาชิก็โมโหและก็ฟันเสมือนไปที่นักข่าวนั่นก็ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องระดับประเทศ ซึ่งมุซาชิก็ผิดข้อหาก่ออาชญากรรม เหล่าตำรวจก็บุกมาที่บ้าน นั่นก็ทำให้มุซาชิได้ปะทะกับพวกตำรวจ มุซาชิก็เล่นงานพวกตำรวจจนหมด และก็เดินจากไป ตอนที่ 139 สันโดษ ข่าวต่อไปนะครับนักดาบคนนั้น อาละวาดหนักอีกแล้วครับ กลางดึกคืนวานนี้ ที่ย่านชินจูกุ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาเชิญตัวชายที่มีชื่อว่ามิยาโมโตะมุซาชิไปสอบปากคำแต่ชายคนดังกล่าวได้ขัดขืนออกอาละวาดทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ และหลบหนีการจับกุม ซึ่งทางกรมตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดสั่งระดมกำลังไล่ล่าชายผู้นั้นอยู่ ทั้งยังขยายขอบเขตการค้นหา และระดมพลสัมภกำลังการขนาดใหญ่ชายที่อ้างตนว่าเป็น ยอดนักดาบมุซาชิ ที่ฟื้นคืนชีพกลับมาผู้นี้ตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนหรือกบดานอยู่ที่ใดกันแน่ และเขาที่แท้จริงแล้วเป็นใครกันแน่ ซึ่งบากิก็รับชมข่าวนี้อยู่เอาละข่าวต่อไป บากิคิดว่าในตอนนั้น คำพูดของคุณโมโตเบะกล่าวไว้ว่าสำหรับพวกเราแล้ว ล้วนแต่มีบางสิ่งที่เชื่อมโยงกันอยู่เป็นความจริงตามนั้น พวกเรามีชีวิตกันอยู่ ก็โดยการสร้างสัมพันธ์บางอย่างกับบางคน แต่มุซาชินั้นตรงกันข้าม จนป่านนี้เราเพิ่งจะมารู้สึกตัวถึงคำพูดนั้น ความโดดเดี่ยวของคุณมุซาชิ ราวกับว่าเรา ไม่เคยมอง เป็นเพราะ ถูกจ้องด้วยสายตาที่ละแล้วซึ่งเรื่องทางโลกของเขา เป็นเพราะ หลงไหลในแววตาคู่นั้น แววตาที่ปฏิเสธข้อผูกมัดกับผู้คน เป็นเพราะ ถูกบดบังด้วยสัจธรรม ของวิถีซามูไรอันสันโดษ เราจึงมัวแต่มองไปที่ พลังการลบ ที่อยู่สูงขึ้นไปอีกมิติ มัวแต่มองไปที่รูปลักษณ์ภายนอกอันขึงขังของเขา เราไม่เคยคิดที่จะมองเลย มองถึงความโดดเดี่ยว ภายในความสันโดษนั้น ไม่เคยคิดเลย แม้แต่การที่เกิดมาในยุคนี้ เติบโตขึ้นในโลกยุคนี้มีชีวิตเรื่อยมาในโลกยุคนี้ มันก็ยังมีความโดดเดี่ยวแอบแฝงอยู่ แต่เขาคนนั้นกลับต้องเดินทางจากยุคสงครามเมื่อ400 ปีก่อน มาโผล่ในโลกที่ต่างออกไป ไร้ครอบครัวไร้ญาติไร้คนรัก ไร้เพื่อน ไร้แม้แต่คนที่พอจะวางใจได้สักคน ความโดดเดี่ยวนั้น มันจะมากมายเพียงใด และในตอนนี้มุซาชิก็ได้มานั่งผิงไฟอยู่ที่ใต้สะพาน โอซึกะที่เคยโดนเล่นงานที่ลูกตาไปก่อนหน้านี้ ก็ได้เดินมาหามุซาชิ อ้าว เจ้าเองหรือ คุณมุซาชิ คุณถูกล้อมแล้ว รอบๆนี้มีกองกำลังอาวุธครบมืออยู่100นาย รอคุณอยู่ ทั้ง100คน ล้วนมีชุดและอุปกรณ์ใหม่ล่าสุด ต่อให้เป็นมิยาโมโตะมุซาชิ ก็ไม่มีทางต้านทานได้ คุณเป็นผู้รู้เรื่องกลศึกด้วยสินะ งั้นก็ควรจะเลือกหนทางใดที่ฉลาดเอาไว้ ฮึคุณติดกับแล้ว มุซาชิก็ลุกขึ้นและจับดาบ ก็คงงั้นมั้ง ถ้าจับได้ก็เข้ามาเลยสิ ตอนที่140 ชักดาบ คุณติดกับแล้วล่ะ นักดาบที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ มิยาโมโตะมุซาชิ พวกเราไม่ดูแคลนคุณแน่ ทุกคนตระหนักถึงความสามารถของคุณเป็นอย่างดี ยอมจำนนเถอะ คุณควรไปกับเราแต่โดยดี ตำรวจที่กำลังจะเดินกลับ ก็หันกลับมาและชักปืนเล็งไปที่มุซาชิ จะเอาแบบนี้งั้นหรือ ฉันทำงานเป็นมือปราบมานาน เรื่องปืนไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่ระยะแค่นี้ไม่พลาดแน่นอน ฮึวางดาบลงกับพื้นซะ มุซาชิกล่าว ยังไม่ได้ถามชื่อเจ้าเลยนะ ซึ่งในตอนนี้ที่สะพานก็มีกองกำลังของตำรวจรออยู่ ชายคนนี้คือ หัวหน้าหน่วยปราบจลาจลที่ศูนย์กรมตำรวจผู้กำกับ อิมาวะทสึฟุมิ ซึ่งนายตำรวจคนนี้ก็ได้ใช้โค้ดลับเรียกมุซาชิว่ามารุฮิ ซึ่งเป็นนามแฝงในการจับคนร้าย เอาละมารุฮิข่าวนี้คือมิยาโมโตะมุซาชิ เป้าหมายอยู่ห่างออกไปประมาณ30 เมตร เพื่อที่จะเข้าประชิดเป้าหมายให้ได้มากที่สุด ฉันจะออกคำสั่งเบาๆ คอยเงี่ยหูฟังให้ดีแล้วกัน ตอนนี้ผู้หมวดโอซึกะกำลังติดต่อกับเป้าหมาย ขอแค่รอสัญญาณ จากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น หัวหน้าตำรวจสั่งเคลื่อนกำลัง ซึ่งเหล่าตำรวจก็ออกเดินทัพมาด้านหน้า แต่ก็ต้องตกใจ เพราะคนที่ออกมาจากตอกซอยก็คือมุซาชินั่นเอง ซึ่งมุซาชิก็เดินมาหาเหล่าตำรวจ และก็เควียงบางสิ่งบางอย่างมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งสิ่งนั้นก็ทำให้นายตำรวจอึ้ง นั่นก็คืออาวุธปืนที่ถูกผ่าครึ่งนั่นเอง นี่คืออะไร ปืนพกของโอซึกะไงล่ะ นี่แก เป็นการดวลที่น่าชื่นชม ฝ่ายที่ชักอาวุธก่อนคือโอซึกะ นั่นหมายถึงคำยินยอม ซึ่งก็เป็นการดวลที่ดี ในตอนนี้เราก็จะได้เห็นว่าโอซึกะนั้นถูกจัดการไปเป็นที่เรียบร้อย นายตำรวจตะโกนเสียงดังลั่น นี่แก มุซาชิกล่าว เมื่อท้ามาก็ต้องสนอง ไม่มีอะไรมากหรือน้อยไปกว่านี้ทั้งนั้น ในเมื่อ ข้าไม่คิดจะยอมจำนนและไม่ให้ความร่วมมือ ทีนี้พวกแกคิดจะทำยังไงกับมุซาชิคนนี้กันล่ะ ตอนที่141จะชักแล้วนะ โอซึกะกล่าววางดาบลงกับพื้นซะ พร้อมกับเล็งปืนมาทางมุซาชิ มุซาชิกล่าวยังไม่ได้ถามชื่อของเจ้าเลยนะ โอซึกะยิ้มและกล่าวว่า จะอยากรู้ชื่อของฉันไปเพื่ออะไร คงไม่ใช่ว่าคิดจะฟันฉันหรอกนะ มุซาชิกล่าวถามอะไรแปลกๆมีศัตรูหันอาวุธใส่อยู่ตรงหน้ามันก็ต้องฟันทิ้งอยู่แล้วสิ โอซึกะเหงื่อตกและกล่าวว่ามิยาโมโตะมุซาชิคนนั้นกำลังจะชักดาบใส่โอซึกะผู้นี้งั้นหรือ นี่ ฉันต้องปลาบปลื้มสินะ มุซาชิขยับเท้าโอซึกะกล่าวต่อโฮโฮโฮอย่าดีกว่าถ้าเข้ามาอีกแค่ก้าวเดียวฉันยิงแน่ จะวางดาบลงแต่โดยดีหรือชักดาบแล้วถูกยิง เลือกมาเลยว่าจะเอาแบบไหน มุซาชิตอบขอเลือกเป็นชักดาบแล้วฟันทิ้งเลยได้ไหมล่ะ ฮึ่มฮึ่ม ก็สังหรณ์ใจตั้งแต่แรกแล้วล่ะ ว่าคุณต้องชักดาบแน่ จะชักแล้วนะ ถ้าเห็นทันก็ยิงเลย มุซาชิก็นับ1 2 3และมุซาชิก็หายไปจากด้านหน้า นั่นก็ทำให้โอซึกะคิดว่าหายไปไหนน่ะ และโอซึกะก็เหนี่ยวไกแต่มุซาชินั้นได้เคลื่อนตัวมาอยู่ทางด้านหน้าและฟันโอซึกะไปเสียแล้ว เรียกได้ว่าเป็นการฟันผ่ากลาง โอซึกะกล่าวไม่ไหว สมแล้วล่ะ หลังจากนั้นตัวก็แยกออก มุซาชิก็ตวัดดาบและก็เก็บดาบ ตัดฉากกลับมาในปัจจุบันเหล่าตำรวจเตรียมอาวุธในเมื่อไม่ยอมจำนน ไม่ยอมให้ความร่วมมือถ้าเช่นนั้นก็ต้องเจอแบบนี้คุณมิยาโมโตะ กระสุนยางแรงอัดสูง ถึงบอกไปก็คงไม่เข้าใจสินะ ลองนึกถึงลูกเบสบอลที่แข็งเหมือนหินสิ โดยมีพิชเชอร์ลีกมืออาชีพเป็นคนขว้าง แบบนี้ก็คงยิ่งไม่เข้าใจไปใหญ่ มุซาชิก็เริ่มที่จะปล่อยออร่า เอาแน่สินะ งั้นก็เชิญลิ้มรสความพ่ายแพ้ยับไปเถอะ ยิงได้ ตอนที่142ผู้ยิ่งใหญ่ ชายคนหนึ่งกล่าวออก้างั้นหรือไม่รู้จัก codename หรือ มันคืออะไร ให้สัตย์ปฏิญาณใครให้ใคร ในวันนี้ที่ไวท์เฮาส์ ได้ทำการปิดช่องทางสื่อสารกับสื่อมวลชนทั้งหมด เพราะมีความลับสุดยอดที่ประธานาธิบดีคนปัจจุบัน จะต้องบอกต่อโดยตรง กับว่าที่ประธานาธิบดีคนต่อไป ซึ่งชายคนนี้ก็คือโดนัลด์ทรัมป์นั่นเอง ประธานาธิบดีคนก่อนของสหรัฐอเมริกา ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้ก็เป็นโจไบเดนนั่นเอง โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ทำหน้าตาอึ้ง และกล่าวว่าไม่เข้าใจ ขอฟังอีกครั้งเถอะ ส่วนชายผิวเข้มก็คือ ประธานาธิบดีคนก่อนหน้าทรัมป์บารักโอบามา จะกี่ครั้งก็ไม่เปลี่ยนหรอกว่าที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็งงและก็ไม่พอใจ ประเทศที่เป็นฝ่ายปฏิญาณตน ต่อคนเพียงคนเดียวเนี่ยนะ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ไม่ผิดหรอก สหรัฐอเมริกาจะปฏิญาณตนต่อคนเพียงคนเดียว คนที่ชื่อว่ายูจิโร่ ฮันมะ หรือเรียกกันว่าออก้า เอาคัมภีร์ Holy Bible ไป แล้วก็ปฏิญาณตนว่าจะเป็นพันธมิตร และไม่ขัดใจเด็ดขาด ทรัมป์เนี่ยก็ทำหน้างงและหงุดหงิด อเมริกาเนี่ยนะ ใช่ อเมริกา ต้องประจบคนเพียงคนเดียวเนี่ยนะ ใช่ คนเพียงคนเดียว เจ้านั่นมันรวยหรือ ในความหมายนี้จะว่าเขารวยที่สุดในโลกก็ว่าได้ แต่นั่นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้หรอก แล้วถ้าจับกุมได้ล่ะ จะว่ายังไง ถ้าจับเจ้านั่นมัดแบบนี้ โอบามาก็ถอนหายใจและกล่าวว่า จับกุมงั้นหรือ พลังการรบแบบ street fight ของออก้าน่ะ เทียบได้กับกำลังรบของประเทศหนึ่งเลยทีเดียว แม้แต่พวก FBI ของเรา เทียบกับกองกำลังของประเทศหนึ่งแล้ว ก็ยังห่างไกลนัก ถ้าทำแบบนั้น มีแต่จะได้เห็นโลงศพกองเป็นภูเขาเสียเปล่าๆ เฮ้อ บาบอคอแตกสิ้นดี มันเริ่มขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ และสมัยไหน ปี 19XX ได้ยินมาว่าประธานาธิบดีสมัยที่ 40 โรนัลด์วิลสันลีแกน เขาคือคนแรกที่ปฏิญาณตน ทรัมป์เนี่ยก็ทำท่าทีไม่พอใจ อย่างนี้นี่เอง ยุคที่ความยิ่งใหญ่ได้หายไปจากประเทศของเรานี่เอง มิสเตอร์ทรัมป์เคยได้ยินคำว่ากล้าแต่โง่ไหม มันเป็นคำเปรียบเปยถึงคนมุทะลุที่ไม่สนใจเรื่องยุทธวิธี ประจบได้ก็ควรประจบ นี่คือข้อสรุปที่ฉันได้รับจากการดำรงตำแหน่งมาหลายปีนี้ 2 สัปดาห์ต่อมา ที่นิวยอร์กโรงแรม XXX ที่ชั้นบนสุดของโรงแรม ทำคิดว่าต้องให้มันจบที่เรา นี่เป็นคำพูดในหนังสืออัตชีวะของเราที่จะตีพิมพ์หลังจากนั้น มันต้องสิ้นสุดที่ฉัน ฉันจะให้มันจบที่นี่เอง มันเป็นความรู้สึกโอหังของฉันที่ระเบิดออกมาก่อนหน้านั้นไม่นาน แต่ทันทีที่ฉันได้เห็นร่างกายของเขา ความรู้สึกนั้นก็อันตรธานไปกับราวโกหก ยิ่งกว่ารถถังใหม่ล่าสุดคันไหน ยิ่งกว่ามิสไซล์ใหม่ล่าสุดลูกใด ยิ่งกว่าปืนใหม่ล่าสุดใดๆ ยิ่งกว่าที่ฉันจินตนาการไว้ เพียงแค่ได้เห็นแผ่นหลังของบุรุษผู้นั้น ฉันก็ตระหนักได้ถึงความเป็นจริงขึ้นมาทันที แรกที่ได้พบเห็น นี่คือตัวตนของการต่อสู้ ออกากหันมากล่าวกับทรัมป์ว่ารีบทำให้เสร็จภายใน3 นาที ทรัมป์เนี่ยก็กลัวจนเหงื่อตกฉี่ราดแม้ว่าจะปัสสาวะราดแต่ฉันก็รีบปฏิบัติโดยไม่ลังเล คำปฏิญาณตนที่ฉันฝึกท่องทั้งคืน เพื่อให้จำอย่างขึ้นใจ ฉันปฏิญาณออกไปอย่างสุดเสียงโดยไม่ผิดเลยสักคำตอนที่143ปกป้อง คุณตัดสินใจของคุณเอง แล้วออกคำสั่งมาที่ผม สำหรับเรื่องนี้ผมแค่ทำตามคำสั่งที่คุณสั่งผมมาก็เท่านั้น นี่ถ้าหากว่าคุณเป็นญาติของผมแล้วก็ ต่อให้ต้องจับคุณมัดไว้ ผมก็จะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปเด็ดขาด คงไม่ต้องบอกนะ ผมไม่สามารถรับประกัน ชีวิตของคุณได้ ในตอนนี้กัปตันสไตล์ดัมก็นั่งอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ และก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงข้ามกล่าวว่า ก็บอกว่าให้หุบปากไงเล่าแก่แล้วหรือไง หูถึงได้ตึงนักกัปตันสไตล์ดัม มิสซิสฮิลลารี คุณยังไม่เข้าใจ ที่คุณจะไปเจอนี่มันต่างจากสามัญสำนึกของคุณจะเข้าใจต่างอย่างมากเลยด้วย เขาคืออสูร ฮิลลารีก็ยิ้มและกล่าวว่า ไม่มีปัญหาสำหรับออก้าแล้วก็ใช่ว่าจะไม่เกี่ยวข้องกันเลย สไตล์ดัมเนี่ยก็อึ้งเล็กน้อยและเฮลิคอปเตอร์ก็ลงจอดบนดาดฟ้าของตึก ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็คือคู่แข่งของโดนัลด์ทรัมป์นั่นเอง ใช่แล้วล่ะเรายังไม่แพ้เราจะปกป้องอเมริกา จากน้ำมือของเจ้านั่น อันดับแรกเราจะต้องไม่หนีจากจุดนี้ ทำไมน่ะหรอ นั่นก็เพราะว่าเขา การมีตัวตนของเขานั้น คือสิ่งที่เรียกว่ากำลังรบยังไงล่ะ ฮิลลารีก็เปิดประตูมา ก็ต้องตกใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นั่นก็เพราะว่ายูจิโร่นั้นมีบางสิ่งบางอย่างโผล่ออกมาจากกางเกงใน นั่นก็ทำให้ฮิลลารีเนี่ยเหงื่อตกยูจิโร่กล่าวไม่ขอรับคำปฏิญาณก็ปฏิเสธไปแล้วนี่ ฮิลลารีกล่าวดิฉันเป็นเพื่อนของมิสซิสเอมิภรรยาของคุณ เอมิเธอเป็นผู้หญิงที่สง่างามมากจริงๆนะคะ ยูจิโร่เนี่ยก็จ้องเขม็ง เพราะฉะนั้นได้โปรดอนุญาตให้ดิฉันปฏิญาณตนด้วยเถิด มันเป็นความรู้สึกจากใจของดิฉันที่ต้องการปฏิญาณตนต่อออก้า ได้โปรด ยูจิโร่กล่าวไม่ต้องปฏิญาณ ในเมื่อเป็นเพื่อนของเอมิฉันก็จะคุ้มครองให้เพียงแต่ว่า มาปฏิญาณตนตามใจชอบมันก็ต้องถูกลงโทษ สักกี่ครั้งดีนะนั่นก็ทำให้เฮลลารี่หน้าแดง หลังจากนั้นฉากก็ตัดมา เฮลลารี่ก็เลือดกำเดาไหลเล็กน้อย สไตล์ดำเนี่ยก็อึ้งไปเลย เฮลลารี่กล่าวถ้าต้องถูก monster ขนาดนี้ลงโทษแล้วก็เห็นทีว่าคงต้านทานไม่ไหวเอาเป็นว่า ขอถอยก่อนละกัน เกร็ดความรู้ท้ายคลิปจากผลการวิจัยเผยว่าคนที่มีค่าเฉลี่ยการนอนหลับเพียง 4 ชั่วโมงครึ่งต่อคืน เป็นเวลาต่อเนื่อง 1 สัปดาห์นั้น จะมีแนวโน้มเป็นคนที่มีอารมณ์แปรปรวน มากกว่าคนที่มีเวลานอนประมาณ 7 ชั่วโมงต่อคืน